สบายดีพี่น้องเนื่องจากฝนตกนักเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยน้ำท่วมหน้าส้านั่งเลยพี่น้องแต่เลวน้ำท่วมเข่าเลยพี่น้องเอ้ยป้าผุาน้ำกำลังมาน้ำท่วมหน้าส้านั่งพี่น้อง ำกำลังมาพี่น้องเอ้ยโผกำลังมาถ่วมเขาม่าเมนยังไรสะนั่งกับสิเตรียมตัวไปจับจิลร่ได้พี่น้องจีลร่หรือว่าจีปโปมอะไรนาะพี่น้องทาให้มันลายคนนี้ก่อนสะนั่งสิไปจับจิหล่ผูดถือของบักใหญ่เลยฝนตกเบิดคืนคืนนี่พี่น้องเอ้ยโผทั้งพี่อายแล้วก็บเบานุนสมพลกับสิพากันไปลงตงไปกัดเอาปลากพี่น้อง นำลายปลาหนู้ว่าสได้หรือบอ่อเนาะเดินแสางสิพ้าไปบึงตอนนี้ะนางก็ะมาไกล่สิหอดบนอนคนลงตรงกันเลยพี่น้องน้ำเต็มพังเลยพี่น้องถ้าว่าเป็นกันเป็นความรุนแรงอย่างใดกะขอโทษออภไพเดอร์ถ้าผูดด้ใดมาเบึงละวาดเซียวกับพี่น้องเอ้ฮันเด้พี่น้องน้ำเต็มพังหวยเลยได้พี่น้อง ทีมงานเนนพิ่งจะสี่คนทีมงานเอาตรงลงค่ะพี่น้องเว้ยอันนี้บรรยากาศนํำหวยนํำหวยมากหรือว่านนำเสียออกแกงเนาะพี่น้อง แต่ชน่างก็ไม่ได้ลิน่นน้ามออกแกงหลายปีแหละได้พี่น้องเลยตะกี้นะน้ามออกแกงและหะจับจิรอนะช้อน่างลินน้ามผู้ได้พี่น้องไตาตามันปลายงาใหม่ที่มันหยอนลงน้ำห้วยนะ่ะแล้วก็ขามไปฝั่งนั่นได้พี่น้องเลยแต่เดี๋ยวนี้สิขามไปได้หรือบอกกับบุหูพอวันนักกระต้นกระโตเนาะเนื่องจากวันน้ำนักกับเพิ่มขึ้นมาหลายกิโล จะร่งกับโหัวสิลอยขามไปฝั่งนั้นได้หรือบ่แต่ว่างาใหม่กะเลยไปลายอยู่เนาะเฮากะอาสิไปน้ำงาใหม่ได้อยู่พี่น้องเลยตอนนี้กะกำลังเอาตรงลงแล้วพี่น้อง ยังปากลมาหาเก็บจิโรมาพี่น้องฉันนั่งกันยังอยากเก็บภาพบรรยากาศมีให้พี่น้งองเบิ่กสิท่านข้าวอยู่บ่ข้าวมะลักเก็บจิโรก่อนฉันนั่งเลยก่อนฉันนั่งถ่ายไปคลิปก่อน,นมหน้าบ่ลายเนาะพี่น้องมาคลิปนี่น้าลายอัสสิได้ยบารืต่างไดป่าก็เดี๋ยวลุ้นชมไปลำกันนะพี่น้อง ฟามีทีมงานมาเพิ่มพี่น้องเลยเต็มหางโต่งเลยตอนนี้เพกกื่อนกำลังสิพากันดึงโต่งขึ้นแล้วพี่น้องยินรลอลุ้นลราชมไปพี่น้อง ใบตองคือลายแทะวิจักไม่วิจักใบตองเลย ถามข่าวกันจับจิโร่ได้อยู่บอสันเอิ้นใส่กันโคละผ้าหวยพี่น้องเลยลน้นำประท่านได้ถววมจิโร่ระท่านได้ออกซ้ำแ,แ, <c oughs> แม่น้องเม่อ,เอันนี้ทีมงานเ <c oughs> ตรียมถาดไปจับจิร่พี่น้องเลย บัตเขาจะอโลง่งเขาจกะกันไปพี่น้องไปเบิ่สองเห็นปลาอยู่เฮ้ยได้ตัวหนึ่งแล้วเอาก็เดี๋ยวเซียนเทใส่แล้วอ,ออกแปตนะเรื่องยู่นอกด้วยอันอนีป้ปล่อยปะ เาปั้นกันแล้วป่ะเนี่ยปั้นแต่เดียวก่อนแล้วเฮ้ยตัวที่สองเลพี่น้องปไปดุกบ่ปไปดุไว่ช้ำไม่ยั้งอันนี้ของแถมเดี๋ยวก่อนน้าบ่ลายเทียงนี้น้าลายปรากฏปรากฏว่า เซ็บปลาสามตัวพี่ลองโหโพกมีเงินโท้หาคนเอ่งเกาขึ้นไว้แท็กัเฮากอลง ดูเด็กประดกเดนัก นี่บาดแรกแหกมันพี่นอ้องกับมันอยู่เนาะสำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เข<ห>ากนไปเก็บลงานาทีาทมาสั้น,านส,สามสี่นาทีหนึ่งมาสั้นได้สำนี้ก็ถือว่าโอเคนะพี่นอ้องไปานารุ่นอีกบัดนณนาะโอ่โอน้ำอยู่ <laughs> มันอยู่เที่ยวนี้มันกว่าเที่ยวก่อนตอนนี้ก็ลงบาดที่สองเลยพี่น้อง กำลังดึงบัตรที่สองแล้วพี่น้องบัตรที่สองสิบมันสมบัติที่หนึ่งอยู่บ่มาเบิ่งน้ำกันเด้พี่น้องเด้อขี่เงื่อนี่มันตลอดเนาะ <c oughs> พุ่นน้ามันก็ยังมาเรื่อยๆได้พี่น้องเอ้ยยังบรยุทธ์แต่วา่ามาซาสามาบ่แหง

โอๆไปเลยทุกคนต้นอัะช่วยให้ต้องลอยแห้งไหมปลาถึงว่าครับจับตะกุกอน่่งมันดีตะกุก ปลายังตัวบ่ใหญ่เนาะปลายังตัวน้อยอยู่ทํา่แล้วปลาโลบดใหญ่แล้วบ่นี่นะเบิดแล้วนี่มันได้อนบ่อ้โอ้ยเนาะกก็ยังน้อย้โอ้ยนี่มันแล้วได้ปีนีสกะแต่เก่ามันก็ตัวใหญ่อยู่ดอกเนาะแต่คู่มือนี่มันบ่ยังอนข้าเาะ บัลี่ก็ขาวเห็นเนาะวันลงก็ขาวดูยอดลาววันวันลงตัดหนี่นห้าจิบกันได้ เฮ้ยห,หมดแล้วจ้ะเดี๋ยวลงเอฟซีเอฟซีบรงนี้ต้องซื้อที่ละเรับ <c oughs> โอ้ยจะนั่งเอาปลาไปเก็บก่อนพี่น้องบัตรที่สองเข้ากันได้บรุษบรืนบัตรที่หนึ่งปัได้พี่น้องเอ้ย เข้าก็สิอยู่ไปเรื่อยๆเนะาะป้าเนีนบาตรเดียวได้ในพี่น้องต้นใส่บัตรที่หนึ่งนะพูดเอาไปใส่ของแล้วไปแส่ไว้อยู่ให้น้าเลยอันนี้อันนี้ก็บบัตรเดียวเดียวก็สิลงบัตรที่สามต่อบัี้เนาะแต่สนางกับสิจบคขิปนี้ไปสำนึกก่อนเด้พี่น้องถ้าทิตาม,มือขิปหนาว่าชนางสีถ่ายยังเนาะคือว่าชนางกาับิีถ่ายอันนี้ไปเรื่อยๆแต่ทิต้ามอีกขิปหนาเนาะสบายดีพี่น้อง